ขอเจริญพร คุณโยมสุภโชคคงจำคงจำเนียน คุณโยมเผ่าเกษมคงจำเนียน อาจารย์สมประสงค์คงจำเนียน โยมญาติมิตรทุกท่านทุกคนที่ได้มีส่วนเข้ามาร่วมบำเพ็ญกุศล อุทิศผลให้กับ หม่อมราชวงศ์หญิง ทอศรีเกษมศรีคงจำเนียน คุณโยมสมบัติคงจำเนียนที่ท่านล่วงลับจากไปพร้อมกันนั้นก็น้อมจิตระลึกนึกถึงบุพการีชน ผู้มีอุปการะคุณต่อ โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ทุกท่านทุกคนในรอบปี ทางโรงเรียนก็จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลอย่างนี้ ต่อเนื่องเรื่อยมาแต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิดก็เลยทำให้บางปีก็อาจจะงดไปด้วย ปีนี้ ถึงแม้จะมีการจัดพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลอย่างนี้ โยมก็ จำกัดผู้ที่เข้ามาร่วมในพิธีก็จำนวนไม่มากนัก เฉพาะญาติมิตรที่ใกล้ชิดและก็บุคคลที่มีความ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ ทางโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านตั้งใจได้บำเพ็ญกุศลอุทิศผลเช่นนี้ ซึ่งมีคำพระเรียกเฉพาะเรียกว่าเป็นทักษิณานุปทานคือการทำบุญเพิ่มให้แก่ท่านที่ล่วงลับจากไป เราน้อมจิตน้อมใจว่าเรา บำเพ็ญกุศลในวันนี้นั้นถ้าบุญกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างไรนั้นก็ขอให้น้อมจิตระลึกนึกถึง หม่อมราชวงศ์หญิงทอศรีเกษมศรีคงจำเนียนคุณโยมสมบัติคงจำเนียนพร้อมทั้งผู้นี้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านทุกคนที่ท่านล่วงลับจากไป เพื่อจะให้ท่านเหล่านั้นถ้าจะพึงทราบด้วยญาณวิถีใดท่านคงได้ร่วมอนุโมทนาให้ท่านมีความสุขในสัมปรายภพ ซึ่งการที่เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างนี้ มีความ สบายใจโปร่งโล่งใจว่าสิ่งที่ควรทำเพื่อ ท่านเหล่านั้นเราได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไม่มีสิ่งใดค้างคาในใจ เมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราครบอย่างนี้แล้วก็มีความโล่งใจสุขใจ ก็มองว่าการที่มีผู้ที่มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนได้ร่วงลับจากไปนี้ ถ้าโยมมองและลึกนึกถึง ท่านเหล่านั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่า มีท่านที่ได้ล่วงลับจากไปนี้มีจำนวนไม่ใช่น้อยมากมายทีเดียว แล้วก็ เราที่ยังคงมีชีวิตอยู่นี้นั้นก็เป็นคนรุ่นหลังและก็รุ่นถัดๆมา มองว่าเราได้มา สารงานสืบต่อกิจการงานของโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์นี้ให้ดำเนินเป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านเหล่านั้น เมื่อเรามองอย่างนี้เราก็เห็นหลักสัจธรรมความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งว่าชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา บางช่วงบางเวลาเราก็เจ็บป่วยไม่สบาย อย่างที่ช่วงที่ผ่านมาอาตมาได้สดับรับฟังข่าวคราวความเป็นไปโดยเฉพาะอาจารย์อ้อยนะก็ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านวิกฤตของชีวิตที่โยมก็ล้มป่วยมาแล้วก็ดูว่าตอนนี้สุขภาพก็เริ่มดีขึ้น ก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตของเราว่า มันไม่แน่นอน ร่างกายของเรานี้เราจะมา มีความปรารถนาคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีโรคไม่มีภัยให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนี้เป็นไปไม่ได้ ในเรือนร่างของเรานี้ไม่ใช่เป็นของเราทีเดียวนะ ถ้าเราเป็นของเรือนร่างนี้เป็นของเราจริงๆเราก็ต้องบังคับมันได้ว่าไม่ให้แก่นะไม่ให้ป่วยนะไม่ให้เสียชีวิตนะมันก็กำบังคับกำหนดให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อเป็นไปดังที่ใจเราปรารถนาเราต้องการไม่ได้ก็ฝืนใจแล้วก็มีความทุกข์มีความบีบคั้นใจ เมื่อความเป็นไปอย่างนี้ปรากฏให้เราเห็นเราก็รู้เข้าใจชัดว่าโอ้มเป็นอย่างนี้เองนะ อย่างที่บทสวด ที่พระนำมาสวดสาธยายเมื่อกี้นี้หรือว่าปพโตปมสูตรพระสูตรที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสแสดงเปรียบเทียบ เหมือนกับเป็นภูเขาใหญ่สูงจรดฟ้า หรือจะมองอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นแท่ง แท่งหินใหญ่ ที่สูงจรดฟ้าแล้วก็กำลังกลิ้งทับบทสัตว์มาทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทุกทิศทุกทางเรามองไปเนี่ยเราอยู่ตรงกลาง แน่นอนว่าภัยอันตรายกำลังคลืบเคลื่อนใกล้ตัวเราเข้ามาทุกขณะทุกเวลา เมื่อคนเราเจอภัยอันตรายที่ใกล้ตัวอย่างนี้นั้นหลายคนทีเดียวก็มีความหวาดวิตกใจแล้วก็ต้องการที่จะ ให้ตัวเองนั้นรอดพ้นจากอันตรายอย่างนี้ คนที่ไม่มี ความรู้ไม่เข้าใจ เห็นว่ามีเรื่องใดสิ่งใดดีแล้วก็หาทางที่จะให้ตัวเองนั้นได้รอดปลอดภัยจากอันตรายที่เกิดขึ้นนั้น บางคนอาจจะเป็นการอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ดลบันดาลให้ตัวเองนั้นคลาดแคล้วจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนี้ บางคนบางท่าน เคยมีอำนาจวาสนามีกองทัพอันเกรียงไกรยิ่งใหญ่เคยสามารถที่จะนำกองทัพนั้นไป รุกราน ฆ่าฟันแล้วก็เอาชนะสงครามได้ แต่ก็ไม่สามารถจะนำกองทัพอย่างนั้นมากำจัดหรือว่าเอาชนะภัยพิบัติทางธรรมชาติดังที่ว่ามานั้นได้ บางคนอาจจะใช้เวทมนต์คาถาที่จะ ร่ายมนต์เพื่อจะให้สิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อตนนั้นได้ หมดสิ้นไป ให้ตัวเองนั้นรอดปลอดภัยก็ไม่สามารถจะใช้ได้จะทำได้ บางคนมีเงินมีทองมากมายเคยใช้เงินทองนั้นในการซื้อหรือผ่อนปลนให้ยืดเวลาอะไรต่างๆก็ทำได้แต่ว่าไม่สามารถจะนำมาใช้กับ สิ่งที่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างนี้ได้ ไม่ว่าใครคนที่เป็นคนที่ร่ำรวยมีเงินมีทองก็ตามหรือเป็นคนที่ยากจนเข็ญใจแม้ทั้งคนที่เทอยากเยื่อ ทุกคนก็ตกอยู่ในชะตากรรมนี้เดียวกัน ท่านบอกว่าภัยพิบัติดังที่กล่าวนั้นก็คือความแก่ความเจ็บความตายของเรานี่เองที่กำลัง เบียดเบียน แล้วก็เข้ามาใกล้ตัวเราทุกขณะทุกวันเวลา เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องแก่ เกิดมาแล้วต้องเจ็บต้องตายดังนี้เป็นภัยที่เป็นภัยธรรมชาติที่ปรากฏอย่างนี้ ไม่มีใครจะหลีกพ้นไปได้ ผู้มีปัญญารู้เข้าใจความเป็นไปเช่นนี้ น้อมจิตระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ใช้โอกาสเป็นเวลาที่มีอยู่นี้นั้น ในการที่จะ ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตนให้ผ่านพ้น แล้วก็ถึงแม้จะมีความบีบคั้นทางธรรมชาติที่เป็นไปอย่างนั้นก็ไม่บีบคั้นใจไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนใจมากเกินไปแต่ว่าใช้วันเวลาทุกขณะ ให้เป็นประโยชน์ กับชีวิตของตนมากที่สุด นี่ก็คือแนวทางหลักการที่พระองค์ได้ทรงตรัสบอกว่าเนี่ยคนเราทุกคนต้องเจอ แต่ว่าเราจะวางจิตวางใจอย่างไร บางทีเรามองดูเนี่ยอย่างหลักการทางพระพุทธศาสนาของเราพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสแสดงและก็มองให้เห็นว่า มนุษย์เรานี้นั้นบางทีเราก็มายึดติดถือมั่นในขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นของเราเป็นตัวเรา แล้วก็ด้วยความยึดติดถือมั่นอย่างนี้ เมื่อ ความเป็นไปไม่เป็นอย่างที่เราปรารถนาเราต้องการแล้วก็บีบคั้นใจแล้วก็มีความทุกข์ แต่พอเรารู้เข้าใจว่า เบญจขันธ์คือขันธ์ห้าของเรานี้ไม่ใช่เป็นของเรา แล้วก็ไม่มีไม่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆทั้งสิ้นเราเข้าไปยึดติดถือมั่นด้วยอุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา พอเรายึดติดถือมั่นอย่างนี้แน่นอนว่าความทุกข์ความบีบคั้นก็เกิดขึ้นเป็นไป เรามองว่าเราจะต้องรู้เข้าใจแล้วก็ ปล่อยวาง แล้วก็ทำตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเราทำด้วยปัญญาที่รู้เข้าใจตามเหตุปัจจัยแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรแล้วก็ยอมรับสภาพ ว่ามันเป็นไปเช่นนั้น เราไม่สามารถจะหลีกพ้นไปได้ อย่างนี้ก็คือว่า เราทุกคน ต้องรู้เข้าใจแล้วก็วางจิตวางใจได้ แม้กระทั่งว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ตัวเองจะหลุดบริสุทธิ์หลุดพ้นหมดกิเลสผ่านขั้นแรกไปก็คือขั้นเป็นพระโสดาบันนั้นจะต้องละสักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนนี้เป็นด่านแรกทีเดียวที่จะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าไม่ผ่านจุดนี้แล้วไม่สามารถจะบรรลุธรรมในขั้นสูงได้ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เราทุกคนเนี่ย จะต้องตระหนักรู้เข้าใจแล้วก็วางจิตวางใจได้ว่าเออความจริงแล้วสังขารร่างกายของเรานี้ไม่ใช่เป็นของเรานะ แต่เราก็บริหารจัดการให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พอ มีความเป็นไป ป่วยไข้ไม่สบาย เราก็รู้ทันรู้เข้าใจแล้วก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ที่ เรา ยอมรับไม่ได้เป็นเพราะว่าเราฝืนธรรมชาติ เรามองว่า ร่างกายของเราไม่ควรจะป่วยร่างกายของเราไม่ควรจะ เจ็บไข้หรือว่า ไม่ควรจะตายแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปห้ามไปป้องกันอย่างนั้น เราก็ยอมรับสภาพแล้วก็มองว่าเราจะต้องใช้โอกาสวันเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้นั้นในการที่จะทำบุญกุศลทำสิ่งที่ดีให้สมบูรณ์ให้ดีที่สุด แม้ทั้งบท มีบทสวดบทหนึ่งเรียกว่าภัทเทกรัตตสูตรพระสูตรที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการที่เรา ใช้เวลาในแต่ละวันบางทีบางครั้งก็ท่านบอกว่าเราไม่ควรที่จะปล่อยชีวิตของเราในโหนแล้วห้อยไปถึงความหลัง ไม่ควรที่จะใช้เวลาในการ คิด ใคร่ครวญระลึกนึกถึงอดีตที่ผ่านมา อดีตก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเราไม่สามารถจะแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ดี อย่างที่เราต้องการได้ ไม่ควรปล่อยใจหวนละเหาะเพื่อหวังไปในอนาคตนะ สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงเรา ยังอยู่อีกยาวไกลหรือว่าเป็นพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ยังทำตอนนี้ไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือขณะที่เป็นปัจจุบัน ฉะนั้นเราต้องมองว่าเราจะต้องทำขณะปัจจุบันนี้ ให้ดีให้สมบูรณ์ที่สุด แม้กระทั่งโยมมานั่งอยู่ในที่หอประชุมแห่งนี้ เรามองว่าเราจะต้องทำขณะปัจจุบันนี้ให้ดีให้สมบูรณ์ ให้รู้เข้าใจ แล้วก็อยู่กับ ลมหายใจที่เขาออกนี้สดับรับฟังเรื่องราวความเป็นไปต่างๆแล้วก็ไม่ปล่อยให้จิตของเรานั้นตกอดีตแล้วก็ลอยไปในอนาคต ถ้าเราทำขณะปัจจุบันให้ดีให้สมบูรณ์แล้วแน่นอนว่า จะเป็นสิ่งที่เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวแล้วก็ด้วยจิตใจที่สงบตั้งมั่นเบิกบานมีความสุขนั้น เราก็ต้องตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีชนท่านที่ล่วงลับจากไป ท่านเหล่านั้นเมื่อเรามีจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิดีแล้วเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท่านเหล่านั้น ถ้าท่านมีญาณวิถีใดท่านคงได้ร่วมอนุโมทนาแน่นอนฉะนั้นก็ขอให้ โยมญาติมิตรทุกท่านทุกคนมองว่าเรา จะทำขณะที่เป็นปัจจุบันนี้ ให้ดีให้สมบูรณ์เมื่อขณะ ปัจจุบันดีสมบูรณ์แล้วเราก็จะมีความอบอุ่นมั่นใจแล้วก็ชีวิตจะก้าวไปในสิ่งที่ มีความสุข สดใสเบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ในการทำบุญทำกุศลอย่างนี้ มีพุทธพจน์ที่พระองค์ได้ทรงพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสบอกว่าปุเพวทานาสมโนททังจิตตังปสาทเยทัตวาอัตมโนโหติเอสายัสสะสัมปทาติ ผู้ที่ปรารถนาจะทำบุญถวายทาน เมื่อเริ่มต้นทำบุญถวายก็มีจิตใจที่เริ่มใสโสมนัส ขณะที่ทำบุญถวายมีจิตใจที่เบิกบานหรรษา ครั้นได้ทำบุญถวายไปแล้ว มีจิตใจที่ผ่องแผ้วเกษมสารทานนั้นจึงจะมีผลที่สมบูรณ์ ในการทำบุญทำกุศลของโยมนี้นั้น ตั้งแต่ โยมดำริริเริ่มในใจแล้ว ด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัย โยมก็ ตั้งใจว่าวันนั้นวันนี้เราจะทำบุญบำเพ็ญกุศล แล้วก็มีความ สบายใจโล่งใจแล้วก็ เตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ถึงวันนั้น พอถึงวันพิธีขึ้นมาโยมก็มีความ ตั้งใจและก็เข้ามาร่วมพิธีด้วยความเต็มใจและก็ ทำทุกขณะที่เป็นไปนี้ด้วยขณะที่เป็นปัจจุบันนั้นไม่ปล่อยให้ใจเราฟุ้งซ่านหรือว่าปล่อยไม่ปล่อยให้ใจเราคิด ตกไปในอดีตหรือลอยไปอนาคต และก็พร้อมกันนั้น เมื่อได้ทำบุญทำกุศลไปแล้ว เราก็มีความสุขใจปลื้มใจว่าสิ่งที่ควรทำเพื่อ คุณแม่คุณพ่อ และก็บุพการีชนเราได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ไม่มีสิ่งใดมาค้างคาในใจ แล้วก็จะมีความปลื้มใจสุขใจนี้ก็คือการที่ เป็นอปราปรเจตนาก็ได้บุญได้กุศลทุกครั้งไปที่เราน้อมจิตระลึกนึกถึงนั้น วันนี้อาตมาในนามของคณะพระสงฆ์ก็ขออนุโมทนาคณะโยมญาติมิตรทุกท่านทุกคนได้ที่ได้สละเวลามาร่วม บำเพ็ญกุศลในโอกาสนี้ บัดนี้ขอเชิญโยมญาติมิตรได้ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีชนต่อไป